Life is a winding road, no telling where it goes.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ MonnyLife Channel
Driving through days and nights,
และวันนี้เราก็มาอยู่กับ
แอ เลนอีกครั้งนะคะทุกคน
won't stop for traffic light.
คิดถึงกันไหมวะซัน
เรนและเรามาอยู่ที่ไหนคะคุณแอเลน
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณที่สมุทรปราการค่ะ
ใช่เรามาเที่ยวต่างจังหวัดกันค่ะทุกคน
มันแล้วมันแล้ว
ด้วยการนั่ง บี ที เอส มาถึงสถานี เคห้า
เอ๊ะ
เกือบสองชั่วโมง
ใช่ประมาณชั่วโมงสี่สิบนาทีใช่ใช่
ครึ่งเนาะเออประมาณนั้น นานมากไม่เคยนั่ง บี ที เอส นานขนาดนี้ แต่ก็คุ้มค่าเพราะว่าเราจะได้ไปเที่ยวไทยแบบจบครบณที่เดียวมีทุกประวัติศาสตร์ณเมืองโบราณนะคะทุกคน
ใช่ภายในวันเดียวภายในที่เดียวเลยค่ะไม่ต้องไปหลายๆที่
นะคะและวันนี้เราก็จะปลอมตัว
ปลอมตัวเป็นอะไรคะ
เป็นสาวไทยสิคะสวัสดีค่ะ
ย่าดีค่ะ
แต่ว่าโป๊ะตั้งแต่ตอนไปซื้อตั๋ว
<laughs> ขอดูพาสปอร์ตก็เลย
ฮัลโหล
<laughs> นั่นแหละค่ะเออ
จบ เราก็ที่เนียนอยู่เนาะเราก็พูดชัดอยู่
ชัดแมนบะ <laughs> สัตว์ร้ายสัตว์ร้ายเดิมภาษาไทยนี่
สัดสัดอยู่ โอเคเนาะไปเบิ่งกันว่าเมืองโบราณสิมีหยังแน่ อุ้ยไม่ได้เราต้องทำท่าทางเป็นแม่หญิงการะเกด
<laughs> อย่างโอเควะ
โอเคโอเคใช่ไหมแม่หญิงการะเกดดิโอเคไปไปละ
บ๊ายบาย
If I never figure out where the road
ฉันเชนตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่รถรางไปที่เรียบร้อย ซึ่งในค่าตั๋วนะคะ สี่ร้อย บาทเขาก็จะพาเราไปทัวร์เนาะวันนี้เราก็จะย้อนอดีต
มันแล้ว
My head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling.
ตอนนี้เราก็มาถึง
ถึงบ้านเกิดนะคะไม่ใช่
<laughs> เห็นไหมหน้าก็บ่งบอกแล้ว หน้าไทยแท้อยู่แล้วเนี่ย
เบลล่ารานีค่ะ
<laughs> เป็นยังไงเธอเคยมาที่นี่ไหม รีวิวซีฝรั่ง
เคยมาค่ะช่วงปีหนึ่งมากับมหาวิทยาลัยค่ะเป็นทัศนศึกษา
อ่า แต่รอบนี้กลับมาอีกครั้ง
yeah yeah
พร้อมกับแต่งตัวเป็นสาวไทยสุดจึ้ง สุดจะทันสมัย
Miss Universe Thailand เอาไม่ใช่ละ
นี่นะฉันจะบอกถ้าเธอได้แต่งงานกับคนไทยเธอจะได้ใส่ชุดนี้อีก
ถ้าถ้า
ถ้า what if
ถ้าสมมติ
ถ้าสมมุตินะคะ ไหนอ่ะให้ทุกคนมาดูชุด Monny อีก
four yeah yeah อ่าอ่า detail ชุดนะคะทุกคน
detail ชุดนะคะ
yeah
ชุดนี้ก็เช่ามาในราคาหกร้อยบาทนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
เขาจะแต่งให้เราเป็นแบบสาวไทยถูกวิธีเลย อุ้ยล่วง
ถูกไม่ใช่เอาเลยเลย
ล่วงเลย นี่แหละ ก็รู้สึกว่าได้มาเที่ยวแบบความเป็นไทยมากๆแล้ว ในเนี้ยมันใหญ่มาก แปดร้อยไร่ ไม่รู้วันนี้จะเที่ยวครบไหม
สวยค่ะ
คืออยากมาตั้งนานแล้วไม่มีโอกาสมาจนเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้วได้มาแล้วค่ะทุกคน
ไปดูกันนะคะว่าภายในนี้จะมีอะไรบ้างแต่หลักๆก็คือก็จะเห็นถึงความแบบ บ้านเก่าๆวัดวาอารามที่เขามาถ่ายภาพยนตร์หรือหนังบุพเพสันนิวาสก็ถ่ายที่นี่
Yeah.
สวยมากแบบเหมือนได้ได้ย้อนอดีตจริงๆเนาะเอเลน
Yeah.
รีวิวอากาศสิคะคุณเอเลน
อ๋อเย็นมากเลยค่ะ เย็นหนาวหนาวมากเลยค่ะ อันนี้สิคะเย็น
ไม่ได้เธอต้องพูดความจริงเดี๋ยวนี้ให้คนเขารับรู้คนที่เขาจะมา
มันร้อน
เหมือนแบบโดนเผาเลยอะ
ใช่ เอาจริงๆเหงื่อออกแบบ
แต่สวยนะ
แป๊บเดียวก็เหงื่อ
แต่สวยนะโดนแดดแล้วหน้าสวย
คนคนสวยใช่ไหมคะ
นี่ทุกคน
แม่หญิงจางจันจันวาด
แม่เน่นจำว่าหรือจะเป็นการะเกดก็ได้
ลืมชื่อ เป็นเบลล่าฮาดีดอ้าวไม่ใช่ละ
นี่ทุกคนเอเลนเอเลนสวยมากเลยใช่ไหมคอมเมนต์กันมา
ใช่ค่ะ
<laughs> ตอบเองได้เลย
ใช่ค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงอิตาลี yeah welcome
สบายดีเป็นภาษาอิตาลีสิ
Bonjour
และแล้วเราก็มาถึงอยุธยา
แมนบอแมนบอ
แมนเป็นเมืองสมมุติฐานที่เขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีที่อยุธยาแล้วต้องมาดูที่นี่เท่านั้น
ต้องมาที่นี่ที่เดียว yeah
เท่านั้น <laughs> เท่านั้นเนาะ
<laughs>
ดีมากเลยอ่ะ
ตอนนี้
แนะนำมากๆสำหรับ
ตอนนี้บรรยากาศหมายถึงอากาศก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะคะ
อุ้ยดีขึ้นจริงเนี่ยผิวสวยเลย
ใช่ ผิวสวยอยู่แล้ว โอ้สิวไม่ได้ค่ะ
<laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้านะคะ
<laughs> สปอนเซอร์คลินิกเหรอคะ หรือว่าอะไรดี
ได้หมด
<laughs> ได้หมด งามงามหลายงามหลายทุกคนมาเด้อ
งามหลายกะ สำหรับสำหรับไผ่ที่อยากมาเที่ยวไทยแบบครบจบครบในวันเดียวเนาะ
แม่นแล้ว
มาตรงนี้ <laughs> พอเยอะจริง
ขึ้น บี ที เอส นั่งยาวมาฮอดสายเคหะ
นี่ไกด์นะคะไกด์เอเลนนะคะ
แนะนำแนะนำ
ใครจะมาเที่ยวกรุงเทพทักหาเอเลนได้เลย
ได้ค่ะ
วันละเท่าไหร่คะ
อะไรนะคะชชั่วโมงละพันห้าค่ะ
ค่าไกด์ <laughs>
ราคากันเองราคากันเอง
พันห้ากีบ
<laughs> ยา
คือต่างชาติเยอะมาก ต่างชาติที่ไม่ใช่ฝรั่งเราจะเป็นแบบเกาหลีจีนเวียดนามเนาะเยอะมากเลย
จีนเออ
แล้วเราก็ คนก็มาคุยอังกฤษเหมือนเดิมค่ะ แลดูเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเวอร์
อ๋อ
อืม งามหลาย ตรงนี้ก็ Monny เล่าอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์เออประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ประเทศไทยเออ
อันนี้มา เขาเรียกว่าซับซ้อนหลายอย่าง <laughs> ว่าเยอะจริง นี่ก็คือชุดของพวกเราสองท่าน นี่เท่ากันแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อยากพูดเหมือนแบบอเจ้ามากเลย แต่ <laughs> เว้าบ่เป็น <laughs> เว้าเป็นแต่แบบนี้
มาเป็นแต่แบบนี้คือกัน
Night's falling too fast, don't know if I'm ready. Your gleam is all I've got, so rise over my path, over my story. Show me which way.
ตอนนี้เรากะ อ่ะพูดสิคะ พูดสิคะ เอ็ม ซี คะ คุณพิธีกร เราจะเดบิวต์เอเลนเป็นพิธีกรนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็นั่งรอให้ทุกคนมานะคะ แล้วก็จะไปจุดต่อไปนะคะ แล้วจุดต่อไปจะเป็นที่ไหนรอติดตามตอนต่อไปค่ะ
เอ้ยสวย
แม่หนูอยากได้
อยากได้อะไรคะ
อยากได้อันนี้ค่ะแม่ น่ารักมากเลย
เป็นคนลาวค่ะ
สบายดี
ตอนนี้รถรางเขาก็จะจอดให้เราแบบไปเข้าห้องน้ำหรือว่ามาซื้อข้าวของอะไรตรงนี้ได้ เนาะก็จะมีเป็นพวกแบบกระเป๋า ลายช้าง ลายช้าง ยังไงคะ
ตึกจะเจ้าเอิญว่าอย่างตึกว่ะ
ซาร่า
ศาลานี้ พี่เขาบอกว่ายกมาจากเชียงรายนะคะ ไม่ไม่รู้เชียงรายหรือเชียงใหม่นะคะ ยกมาแล้วก็ต้องใส่น้ำเพราะว่ากลัวปลวกจะกินค่ะ
โอ
แล้วก็ที่นู่นก็คือไม่มีเลยต้องมาใส่ไว้ที่นี่เลยค่ะ
้ อุ๊ยความรู้เน้นๆ ฟังพี่เขาพูดมา
ใช่
<laughs> น่าจบครบในที่เดียวจริงๆ เรามาถึงภาคเหนือกับเจ้า
แม่นแล้วกับเจ้า
<laughs> มากับรถรางแล้วมันก็จะแบบ สิบห้า นาที สามสิบนาที
นาทีใช่
เราต้องทำเวลา เพราะฉะนั้น
เราต้องเร็วค่ะทุกคน
ถ้าใคร ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องมีเงินไปซื้อรถ <laughs> เราจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้
รายละเอียดรถเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเดี๋ยวสปอนเซอร์รถก็เข้านี่
เอ้ สามารถเอารถยนต์ตัวเองหรือว่าเช่ารถกอล์ฟได้นะคะทุกคน หนึ่งชั่วโมง
อืม
สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมงต่อไป หนึ่งร้อยสำหรับสองที่นั่ง
อุ้ยเธอจำเก่งจังเอเลน
ถ้า ถ้าสมมติสี่ที่นั่งชั่วโมงต่อไปจะสองร้อยค่ะ
ว้ายเธอไปประกอบเอกสารเป็นไกด์เลย
Yeah, welcome everyone.
ราคาเช่ารถเก่า
เออ
เฮ้ยเรามาถึงแล้วทุกคนให้อาหารช้างกันทางงามทางใจบุญเนาะ
ป้อนบอ อันนั้นแล้ว
ให้เลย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 อุ้ยเอเลน
โอ้ย โอ้ ย
ให้เลย
so sorry. เออ
เฮ้ยน้องเฮ้ย
เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอออ่ะเพิ่นเอาให้มัน
น้องฮะ อี
เ
เก่งมาก
ออแซ่บบอ
หลังจากที่พวกเราให้อาหารช้างเสร็จก็มาเดินเล่นตรงนี้อากาศเริ่มดีแล้วตอนนี้ไม่มีแดดเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกแล้วก็เย็นสบายมากแล้วอยากจะบอกว่ามันใหญ่จริงๆอ่ะมันเที่ยวแบบไม่หมดแบบเยอะมากเพราะว่าจะรวมเอาแบบประวัติศาสตร์ของไทยเนาะคือเขาสร้างมาได้ประมาณหกสิบปีแล้วแบบเขาค่อยๆสร้างมันก็เลยแบบมีเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะมากก็แนะนำนะถ้าใครมาเที่ยวกรุงเทพอยากให้มา และตอนนี้เราก็มาอยู่
ที่ ที่งาม
And if you have time.
มีแต่คนบอกว่าเธอสวย เธอสวยจริงไหม <laughs> ก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะ
ๆไม่พูดอะไรมากไม่พูดเลยค่ะ
ความจริงไม่มีวันตาย
อย่า
<laughs> วิฉันตกวิชาภาษาดนตรี <laughs> อุ้ยงามแท้เป็นนักฟ้อนเก่าแมนบอ
มันแล้วเคยประกวดหลายๆบอลหลายๆโรงเรียนหลายๆมัธยมหลายๆหลายๆหลาย
อุ้ยเป็นกูรูในการฟ้อน นี
ตอน่นี้แอนบ่ได้แล้ว
อืม
ต้อง
สอนวิธีการไหว้ที่ถูกต้องสิ
สื่อเลย
<laughs> ขอสามเหตุผล เหตุใดถึงได้มาเรียนประเทศไทย
เพราะว่าตอนเด็กๆเคยมามาเที่ยวที่ไทยแล้วก็ชอบที่ประเทศไทยค่ะแล้วก็เพราะว่าที่ไทยนิเทศมันจะเน้น เน้นดีกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับอีกที่นั่น
<laughs>
ที่ที่นั่น <laughs> เหตุผลที่สามก็คือ
เลย
ชอบดูละครไทยค่ะตอนเด็ก
วิ
ก็เลย
ขอละครที่ชอบที่สุดของ ประเทศไทย
ในหัวตอนนี้นะคะบุพเพสันนิวาสค่ะ
เมื่อปุ๊บให้แบบบีดอยู่ในหัวพวกเราตลอดเลยพอเข้ามาในเมืองโบราณ
บุพเพสันนิวาสมันหมายให้เธอ <laughs>
แค่นั้น
Yeah ตามนั้นเลยค่ะ
และอีกหนึ่งเหตุผลก็คือส้มตำค่ะ
อ่าส้มตำอ่าไม่บอกใครนะคะส้มตำที่ลาวอร่อยกว่าค่ะ
เฮ้ย อ่ะเป็นแนวใดรีวิวความรู้สึก
หิวข้าวค่ะ
<laughs> รู้สึกได้ย้อนยุคไปหาหมอหลวงไหม
อ๋อวันนี้ไม่เจอหมอเหลืองค่ะแบบเรียกหลายครั้งแล้วแต่ว่าหมอหลวงไม่หันมาแต่ว่าวันนี้เจอคิมเบอร์รี่นะคะทุกคนนี่ค่ะโอ้ย
ผมสั้นเฉยๆแต่หน้าก็ไม่ได้
แมนแล้ว ลูกครึ่งเหมือนกันนะคะทุกคนได้ค่ะ
นี่อันนี้เขาของจริงเนาะ และแล้วอเจ้าก็จะปิดคลิปแล้วก็เจ้า
ใช่หนาใช่แล้วหนา
<laughs> อย่าเลยอย่าพูดเลย
<laughs>
ภาษาพังไปหมดแล้ว ตอนนี้เราก็
เพราะว่า เพลานี้
โอเคแล้วโอเค พยายามต่อไปโอเคอ่ะลอง
เพลานี้เราก็จะจบคลิปแล้วหนาทุกคน
ต่อ อย่า
ต่อไม่ได้ละแยกย้ายกลับบ้านค่ะเออยังยัง
<laughs> ก็ พวกเราเดินมาถึงแบบตรงหน้าๆเลยตรงประตู
ถึงเหมือนจุดเดิมจุดแรกที่เรามา
ตอนที่เราเปิดคลิปใช่ถูกต้องก็จะประมาณนี้แหละทุกคนมาตรงนี้ก็ได้เห็นอย่างว่าเนาะได้เป็นสาวไทยหนึ่งวัน <laughs> แล้วก็เหมือนมันรวบรวมทุกอย่างมาไว้ตรงนี้
อย่า
ถ้าเราไม่มีเวลาไปภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางในการไป
มาตรงนี้เลยค่ะที่เดียว
ใช่จบครบเพราะว่าวันเดียวยังไม่พอเลยเยอะมาก เยอะจริง เยอะจัง และใหญ่ และเหมือนจริง สุดยอดจริงๆ ก็คุ้มกับค่าเข้ามาเนาะ
อย่า
<laughs> อาจจะแพงหน่อยแต่ว่าก็คุ้มคุ้มจริงสำหรับคลิปนี้ใครหม่อมโอ้ยอย่าเลย อยากจะพูด
มอม
อยากจะพูดภาษาไทยแบบดั้งเดิมแต่พูดไม่เป็นเลย
พูดบ่บ่ได้เด้อ
<laughs> บ่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ MonnyLife Channel นะคะ แล้วก็ไปติดตามเอเลนที่ IG
E L L E N G dot E ใช่ปะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยว insert ให้
G yeah <laughs> ใช่ใช่
<laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่เบิ่งจนจบคลิป
สบายดี
Down, I will keep on
บ๊ายบาย
highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky.